ชีวิตล่าสุด ต้นสุชาติ แต่งสาวศรีลังกา เขยแขก หกสิบเอ็ด ปีแต่งสาวศรีลังกา ชีวิตล่าสุด ต้นสุชาติ วันเกษียณแต่ไม่แก่หล่อกว่าตอนอายุ สามสิบ เชื่อว่าแฟนเพลงยุค แปดสิบถึงเก้าสิบ ไม่มีใครที่ไม่รู้จักสุชาติชวางกูล ในฐานะนักร้องชายคนแรกและคนเดียว ที่ได้รางวัลชนะเลิศการประกวดนักร้องสมัครเล่นยอดเยี่ยม แห่งราชอาณาจักรไทย Thailand Amateur Singing Contest สถานีโทรทัศน์ไทย ทีวีสีช่องสามถัดมาไม่นานชายหนุ่มคนนี้ก็สามารถทำให้ทุกคนจดจำได้อีกครั้ง หลังออกอัลบั้มชุดแรกที่ชื่อว่า สายธารกับค่าย อี เอ็ม ไอ ประเทศไทย ด้วยเสียงอันหล่อเหลาและหวาน ซึ่งตรึงใจผลักดันให้เขากลายเป็นศิลปินนักร้องที่ฮอตที่สุดคนหนึ่งของยุคนั้น บทเพลงดังอย่างใจรัก ภวังค์รัก ดังเม็ดทราย เหมันที่ผ่านพ้นไปและอื่นๆ ถูกเปิดอย่างถี่ยิบ ในทุกคลื่นวิทยุจนวัยรุ่นร้องตามกันได้ทั้งประเทศ ระยะเวลากว่า ยี่สิบห้า ปีจบจนปัจจุบันสุชาติชวางกูล เจ้าของฉายาต้นฉบับนักร้องเสียงหล่อหมด สิบหก ชุด รวมกว่า สองร้อย เพลงก่อนจะค่อยๆเลือนหายไปจากวงการดนตรี ทิ้งไว้เพียงความทรงจำอันแสนงดงามผ่านหลากหลายบทเพลงไพเราะให้ย้อนระลึกถึงวันวาน แต่เขาคนนี้ก็ได้หายจากวงการนานกว่า สิบ ปีกลับมาให้หายคิดถึง กับต้นสุชาติชวางกูลนักร้องระดับตำนานอดีตนักร้องที่มีชื่อเสียงโด่งดังระดับซูเปอร์สตาร์ของเมืองไทยแม้ว่าตัวจะห่างหายไปจากวงการเพลงไปนานนับสิบปี แต่บทเพลงของเขาหลายๆเพลงยังคงโด่งดังข้ามเวลามาจนทุกวันนี้ และเชื่อว่าช่วงเวลานับสิบปีที่เขาห่างหายไปสร้างความคิดถึงให้กับแฟนเพลงหลายๆคน ล่าสุดรายการเจาะใจดึงตัวต้นสุชาติ มาสืบเสาะเกาะติดชีวิตหาข้อเท็จจริงว่าเพราะอะไรเขาตัดสินใจหันหลังให้กับวงการพร้อมเผยเรื่องราวชีวิตอีกด้าน ที่เขาได้ทำมาตลอดหลายๆปีที่ผ่านมาคือการไปช่วยเหลือให้กำลังใจแก่ทหารและตำรวจที่ชายแดนอีกเยอะเลยเป็นจุดเริ่มต้นให้ผมอยากมาทำกิจกรรมอยากช่วยเหลือ ตั้งแต่วันนั้นผมไปให้กำลังใจทหารตำรวจอย่าง โดยที่ทำไปเงียบๆไม่ออกสื่อ และเมื่อสองปีที่แล้วเจ้าตัวยังได้เผยภาพน่ายินดีที่ทำเอาแฟน ฮ่าฮ่า เข้ามาแสดงความยินดีและอวยพรกันยกใหญ่ เมื่อเจ้าตัวได้โพสต์ภาพลงบน เฟซบุ๊ก ทำเอาคนที่ติดตาม เฟซบุ๊ก เข้าไปแสดงความยินดีกันอย่างมากมาย ภายหลังก็จากที่ทางด้านนักร้องดัง ต้นสุชาติชวางกูล ได้มีการโพสต์ภาพตนเองกับหญิงสาวคนหนึ่ง พร้อมกับข้อความระบุว่า ขอเชิญร่วมยินดีกันหน่อยนะครับ มาแต่งงานไกลถึงศรีลังกาอย่างไรก็ตามก่อนหน้านั้น ทางด้านของนักร้องดังได้มีการโพสต์ เฟซบุ๊ก เปิดเผยว่าการเดินทางไปประเทศศรีลังกาครั้งนี้ก็เพื่อจะไปทำพิธีทอดกฐิน ซึ่งบางส่วนก็เชื่อว่าการโพสต์ข้อความชวนเซอร์ไพรส์ถึงเรื่องการแต่งงานในครั้งนี้นั้น น่าจะเป็นการเล่นมุกกอของเจ้าตัวมากกว่า